ป้าทุกคนดู เนี่ยค่ะเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ ป้าตัว สะอ้อนหลาย เห็ดเยอะจริงๆ ป่านี้เห็ดเยอะ ป่าแถว เอสตราคุลเลยทุกคน ก็ขับรถมาไกลเหมือนกันนะสำหรับเจนอะ แต่ว่าเรามาแล้วมันมันได้ชัวร์ค่ะทุกคนมันไม่ต้องแบบ ไปคิดว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างเรามาเก็บได้แบบสวยแบบนี้มันก็แบบ ดีใจอ่ะ มันดอกกำลังสวยเลย อย่างเงี้ยค่ะ ที่เจ๊ทิ้งไว้คือเห็ดมันไม่ค่อยสวยแล้วนะคะทุกคน มันแห้ง มันแห้งแล้วก็มันมีความเน่าอยู่ อยู่ใต้เห็ดอะค่ะ ใต้ดอกเห็ด นี่แบบนี้ ขาแบบนี้เจ๊จะชอบเก็บไปนะคะนี่ ขาใหญ่ดอกเล็ก ตอนนี้ก็จะมีความคลานไปนะจ๊ะเรื่อยๆ นี่ เก็บเห็ด บางคลิปก็จะมี แบบคลิปยาวนะคะ บางคลิปก็จะสั้นค่ะมันอยู่ที่ว่าเรา ได้เห็ดเยอะไหมอะไรเงี้ย อุ้ยดู โอ้ยถุงก็เริ่ม ก็เริ่มหนักถุง ตอนนี้เราก็ยังออกจากป่าไม่ได้อยู่ดีแหละค่ะทุกคนเพราะว่ามีรถขวางอยู่ รถขนไม้อะค่ะ เราก็ยังออกไปไม่ได้มันจะติด นะคะ เย็นแล้วค่ะทุกคน จะห้าโมงแล้ว รีบจะรีบ รีบเลยจ้า อึบ ปาด อยู่เมืองไทยเนาะ หน่อไม้สดเยอะ แกงเห็ดคู่กับเห็ดอร่อย อืม สวยมาก เก็บจนงงอ่ะทุกคน <laughs> เก็บจนงงเลยค่ะ สวยสวย อึ๊บ อึ๊บ ป๊าดยิ่งเดินยิ่งเจอค่ะ สวยมากกลุ่มนี้ ป๊าด เป็นดอกไม้เลย สวยจริงๆ โอ้ เสียงดัง โป๊ะเปราะเลยเลย สวย มากไหม งามขนาด โอ้ย อึบ อึบค่ะ ใส่เสียงใส่ซาวอึบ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 นะ โอ้ย ไปต่อ ไปต่อค่ะเดินไป ทีละคลืบทีละคลืบจ้ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอค่ะทุกคน นี่ พาด รถสีแดงวิ่งกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน สงสัยออก สงสัยออกไปยังไม่ได้กลับมาคืน ดีแล้วที่เจ๊ ยังไม่ตัดสินใจออกไปเนาะ นึกขึ้นได้ว่ามีรถใหญ่ขวางอยู่ ไม่งั้นออกไปชวดอีก ก็เลยเก็บเห็ดต่อเลยจ้ะ มีอีกไหมจ๊ะ ป้านี่ เนี่ยทุกคน ดอกหญ้าใหญ่ ป้าด อึ๊บ จนตาลายหมดแล้วค่ะ โอ้สวย ดูก่อนว่าได้ไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ มีดอกสองดอก แต่ดอกสวยอลังการมาก มันไม่ได้เจอเป็นแพร เหมือน คลิปก่อนๆเนาะ แต่ดอกมันสวยเหลือเกินทุกคน สวยจับใจจ้ะ อุ้ยนี่ นี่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  เกือบเหยียบ เกือบเหยียบไปเลยจ้ะ นี่อีกนี่อีก เคลื่อนที่เคลื่อนที่จ้า ปาทุ ดังดอกไม้เลยจ้ะ อะไรจะสวยขนาดนี้ป่านี้ งึดหลาย อุ้ยอันนี้ไม่สวย ทุกคน ไปทางไหนต่อจ๊ะ ไปทางไหนจอ ไป รุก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 ค่ะ ไปต่อจ้ะ โอ้ นี่เกือบทับเห็ดเลย มองไม่เห็น ป๊าดนี่ โอ้ ขายาวมาก ป๊าดทุกคน เต็มถุงนี้หนักอื้อเลยนะคะทุกคน ยกจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ค่ะ มันหนักแต่เจ๊ก็จะกระเตงไปแหละค่ะ มันมีตะกร้าอีกอันหนึ่งนะ มันยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะทุกคน เราอย่าลืมเรามีตะกร้าอีกใบหนึ่ง อยู่ที่ใดที่หนึ่งของป่านี้ เจ๊ไม่ได้ซ่อนนะคะทุกคน วางไว้อย่างนั้นเลย นี่ จริง สวยจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมมันมีน้ำมันมีแม่น้ำด้วยค่ะนู่น ขาวๆนู่นค่ะ แม่น้ำ คนเขาก็จะมาตกเบ็ดช่วงเย็นๆ ตรงนี้ตกเบ็ดจะต้องขอ ต้องขอบัตรนะคะ ต้องซื้อบัตรเพื่อที่จะมา ตกเบ็ดนะคะ ถ้าไม่ซื้อผิดกฎหมายนะคะตรงนี้ มันเป็นกฎของเขา เราก็ต้อง respect respect เขา ยิ่งเดินยิ่งเจอนะคะทุกคน โธ่ งามหลาย นี่มันจะเน่าแล้วนะคะทุกคน เรามาเจอเขาสายแล้วนะตรงนี้ แต่ก็มันมัน เรียกอะไรเขาบานเต็มที่แล้วค่ะ นี่ดูต้นเขา แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ มันไม่ได้เน่านะ เพียงแต่เขาต้นต้นเขาโต เต็มที่มากๆค่ะ อึ๊บ นี่ นี่ดอกแบบนี้สวย โอ้ยนี่ อย่างนี้ค่ะสวย กำลังสวยเลยจ้ะ กำลังงาม สวยสุดๆ นี่เลยทุกคน มันไม่ใช่แบบว่าดอกเล็กนะมันต้นมันใหญ่ อืม ต้นมันใหญ่นี่แบบนี้แหละสวยสำหรับคนเอาไปกินเองอะ่ะ ถ้าขายอะต้องหาแบบดอกสวยๆเหมือน ที่เจ๊เก็บผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย อันนี้กินเอง สุดยอดจ้ะ อึ๊บ โอ้โหทุกคนดู ปาด ขยายเชื้อเห็ดก่อนนี่ ปาดนี่ ขาเห็ดไหม โมแต่โชว์ขาเห็ดเลยเจ๊น่ะ โอ้ สวยมากทุกคน เมื่อกี้ลุยมา ลุยป่ามา เกือบท้อแล้วค่ะ มัน ป่ามันแน่นมากค่ะเมื่อกี้นี้ เก็บยากมากค่ะ แล้วมันจะทำให้เราปวดหลังค่ะ สวยมาก แบบนี้เจ๊สู้ สู้มากๆนะคะถ้าเจอดอกเห็ดแบบนี้ นี่ ดอกเล็ก แต่ขาใหญ่ในสุดยอดมากๆ งามหลาย มันเยอะมากๆค่ะทุกคนตรงนี้ ดอกกำลังสวย พี่น้อง ยืดหลังก่อน เยอะจริงๆ เนี่ยตรงนี้อีก ตรงนี้ด้วย ขอยืดหลังแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ค่ะมีน้ำ น้ำตรงนี้ค่ะ น่าจะเป็นคนทางคนเขาเดินมาเนาะ นี่ค่ะทางเดิน <laughs> ทางเดินดูเห็ดออกทางเดินทุกคน นี่ค่ะ เขามาตกเบ็ดอะไรกันนะคะ แต่ยังไม่เห็นมีคนมานะตอนนี้ เขาน่าจะทำงานกัน วันจันทร์ทำงานกันเหนื่อย ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเห็นแน่ๆค่ะถ้าเจ้มาเนี่ย เนี่ยค่ะ คนหาปลาก็จะไม่เก็บเห็ดทุกคน คนเก็บเห็ดก็จะไม่ตกปลา <laughs> ไม่รู้หน้าหนาวนะ เขาจะตกปลากันหรือเปล่าเนาะ พี่ชายสามีเจ้นะเขาจะตกหรือเปล่าไม่รู้ นี่ทุกคนดู เดินเข้ามาอีกแล้ว ว่าจะไปเดินดูน้ำ แต่ก็อยากเก็บเห็ด ว่าจะเดินเข้าไปดูน้ำซะหน่อย นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากโอ้ วันนี้อากาศดีดีค่ะทุกคน อากาศดีมาก นี่ค่ะ อากาศร้อน ร้อนแต่ว่าก็ลมพัดหนาวอยู่นะ มันคือบรรยากาศมันกำลังแบบว่า อากาศดีอ่ะ มันไม่ร้อนไม่หนาวอย่างเงี้ย ลมพัดวีวี ไหนอะทุกคนอู้ เจ๊ขึ้นมาตรงนี้มันไปไม่ได้นะคะทุกคน มันติด ต้องถอยหลังคืนค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะนี่นี่นี่ เราจะผ่านไปไม่ได้แบบนี้ บางทีที่เจ๊ทิ้งไว้ดอกเล็กๆนะคะ เพราะว่าขาเขาไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะคะเจ๊ถึงทิ้งเอาไว้ เขายังแบบ เป็นลูกน้อยอยู่ค่ะ โอ้ย เมื่อกี้ก็เดินขึ้นไปแล้ว กำลังจะถึงทางออกอยู่แล้ว มันออกไม่ได้มันติด ติดป่าโอ้ยนี่นี่นี่ทุกคน เดินมาก็เจออีกแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยติดป่า ติดกิ่งไม้ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ สวยอึบ อึบ น้ำลาย ยังเล็กอยู่เลยค่ะ รอฝนไปนะจ๊ะตรงเนี้ย คุยกับเห็ด ให้เห็ดรอฝนจ้ะ มันเล็กเกินไป ขามันยังไม่ใหญ่เนาะ สวยสวย สวยมากค่ะ ข้ามไป ตูดไปจ้า เนี่ย เล็กๆอยู่ ตรงนี้น่าจะได้วนมาอีกรอบนะคะทุกคน เพราะว่า แกเก็บไว้เยอะเลยค่ะ ที่ยัง ที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูก็เยอะ นี่ค่ะ เต็มเลย มันยังเล็กอยู่ เขาจะออกตรง เดือนสิบเอ็ดไหมคะทุกคนถ้ามันไม่หนาวก่อนนะเนาะ ถ้าฝนตกดีอ่ะ เขาก็คงจะออกอีกเยอะเลยค่ะทุกคน ป้าเจอเห็ดเหลือง เจอเห็ดเหลืองค่ะ เจอเห็ดเหลืองอีก เจอเห็ดเหลืองไปว่ายังเดินไปไม่ถึงนะคะ งามหลาย สะอ้อน สะออนเห็ด นี่ค่ะ <laughs> ยังเพิ่งออกมาก็มีค่ะ เต็มเลยจ้ะ โอ้ย แต่มันไม่ได้เจอเป็นแพเหมือน คลิปที่ผ่านมา คลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ บางทีก็เจอแพ มันจะขยันเจออะไรเนาะ นี่ค่ะยังเล็กอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวป่านี้เรา จะมาอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองค่ะทุกคน นี่จ้ะงาม สวยจ้า อือ งามหลาย โอ้ย ไปค่ะทุกคน เจ๊ว่าเราน่าจะได้เลิกกลับบ้านกันแล้วนะ เดี๋ยวเก็บสองกอนี่ก่อน แล้วเราจะกลับบ้านกันเลยค่ะ หวังว่ารถเขาคงออกไปแล้วนะ นี่ค่ะ สองกอ ฮึบ ฮึบ โอ้สวย เนี่ย ต้องไปหาตะกร้าอีก เดินไปหารถอีกใช้เวลาค่ะมัน จะมืดแล้วจ้ะทุกคน มันอยู่บ่ได้แล้ว นี่ค่ะทุกคนค่ะ ยังเล็กอยู่เลยค่ะ เต็มไปหมด นู่นค่ะ ไปค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับ การรับชมคลิปของเจ้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะจ๊ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สม ความปรารถนา ขอให้ชีวิต รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้ะ บ๊ายบาย ผลงาน ของวันนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยจ้ะ นี่ค่ะ สองตะกร้ากับอีกหนึ่งถุง ผลงานของเจ๊พาเพลินคนเดียวบุกเดียวในป่าสวีเดนนะคะ เห็ดเหลืองก็ได้เห็ดดำก็ได้นะคะทุกคนเนาะ ไปค่ะทุกคน เรากลับบ้านกันจ้า